สวัสดีจ้าวันนี้ครัวยายนกเก็บลูกพรุนใหม่ๆสดๆจากต้นจากสวนจ้า เมืองนี้เขาเรียกว่าพลาวเหมินเมืองไทยเรียกว่าลูกพรุน วันนี้ยายนกจะทำขนมเค้กหน้าลูกพรุน แล้วก็มีสีส้มๆนี้ คือลูกอะไรบ้านเรา ลูกพีชจ้า อาฟิโกสแถวหนึ่ง คุณสามีชอบอาฟิโกสชอบลูกพรุน ทำเลยทั้งสองอย่างในถาดเดียวกัน สุกรอบแรกจัดซะเลยวันนี้ เลือกทานมาเห็นสวยๆก็จัดเลยจัดเลย ตอนบ่ายกินคู่กับกาแฟ แซ่บมากแซ่บมาก เดี๋ยวจะอบแล้วนะ เตาพร้อมแล้วจ้าเตาพร้อมแล้ว อบสัก45 นาทีออกมาเดี๋ยวจะชมกันอีกรอบหนึ่งออกมาหน้าตาสวย จัดเลยจ้าจัดเลยวันนี้จัดเลยจัดเลย แซ่บกับยายนกนะจ้า โอกาสหน้าจะพามาแซ่บกันใหม่วันนี้แค่นี้ก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า